ครับวันนี้ลูกสาวมาช่วยทำงานนะครับช่วงภาวะวิกฤต พอดีวันนี้เป็นวันแรกที่ทางผู้ใหญ่เขาให้ ตั้งโต๊ะได้นะครับนั่งได้คนละหนึ่งคนต่อโต๊ะ พอดี ลูกมาช่วยนะครับวันนี้ ก็เลย นี่อยากอยากจะให้ลูกป้อนข้าวเหนียวมะม่วง นะครับเล็กๆน้อยๆเผื่อว่าเป็นกำลังใจนะครับให้พ่อทำงานสู้ต่อไป แค่นี้ก็พอแล้วครับไม่ต้องคิดเลยมาก
<laughs>
เป็นข้าวเหนียวมะม่วงที่ อร่อยมาก
ปอกเองนะนี่นะ
พออีกแล้วเหรอ
ไอ้
พอละมั้ง
อ่ะ นั่นแหละ
อืม เป็นไง คุยอะไรหน่อยนิดๆหน่อยๆนะ
อ้าว ก็มาช่วยในช่วงนี้เพิ่งเรียนจบมาค่ะก็เลยมาช่วยพ่อปอดในระหว่างนี้ช่วงนี้โควิด ก็ช่วยแบ่งเบาภาระ
ก็ ดีครับเนี่ยแหละคือกำลังใจนะครับ โอเคครับ